ว่าจะมีม <LE Ran Could> ิสเตอร์เอ้สิแเงนเหลือกูไม่ติดใจหรอกเว้ยแต่ที่มือสองคนลงหัวแหกตากูรัวกูรับไม่ได้

他那木，直接地把我的老祖宗给打死，你说对不对？那你听见？他妈的，他狗汉，你听见没？ ตามกูก่อนดิมึงก็รู้นี่ว่าวมามากินกุ้งชุตีนเน่ยถ้ากูได้รับตังกับชายหนี่มันน่ะกูตายมึงช่วยกูหน่อยได้ปะชกอีกครั้งโอเคที่ช่วยก็ไม่เป็นไรไอ้โม่วายวายทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลผู้มวยคนเดียวไม่ลืมพวกขมามาตามมึงมาขขึ้นมามา